ได้มาใหม่เหมือนกันครับยังยังมีป้ายติดอยู่เลยนะครับอะไรเอ่ยออกมาดู ออกมาแล้วเขาเรียกว่า เสา เสาแขวน เสาแขวนโคมไฟหรือตะเกียงนะครับ ก็รู้สึกว่า เหล็กมีคุณภาพ นะครับอย่างดีเลย อ่ามันจะใช้ได้สองสองอย่าง แบบ ต่อกับพื้นเสียบกับพื้น แล้วก็อีกแบบ ก็คือ นะครับล็อกไว้กับโต๊ะ นะครับ นี่มันก็จะมีตัวยึด ยึดนะครับ ตัวยึดโต๊ะให้ เกี่ยวต่อหมุน แล้วก็หมุนยึด แต่หมุน หมุนนะครับเราไม่ได้ทำอะไรแค่หมุน มันก็จะเป็น ที่แขวน โอเคกระเจียง อันนี้ของพ่ออันนี้ของพี่แมว คนละสี โอเคเอาปิดไว้ก่อนตอนนี้ยังกลางวันอยู่ นะโอเค สวย ทีนี้เรา จะมาใช้วิธีเสียบ เสียบที่ดินนะครับ ปรากฏว่าดินดินมันแข็งเราก็เอาสมอ นะครับเราเอาสมอทำเป็นเป็นรูซะก่อนนี่เพราะดินมันแข็งนะครับเราเอาสมอทำเป็นรูซะก่อนทีนี้เราก็จะเสียบ ตัวนี้ลง นะครับเพราะดินแข็งนี่ แน่นเลย นะครับแล้ว ตะเกียงของเรา มาแขวนไว้ กึ๊บ นี่ แล้วก็ปรุงอาหาร สวยงาม
เป็นแบบชาร์จแบต
ชาร์จแบตนะครับ นี่ไฟ สวยงามมากเร่งได้หลายระดับ อันนี้ก็สีเทา
สีเขียว
เขียวสีอันนี้ก็สีเขียวนี่ก็เร่งได้หลายระดับรีก็ได้รีก็ได้ น่าสวยงามมากครับ
มีรูชาร์จ
อันนี้มี
Type C
มีไทซีด้วยอย่างดีเลย
อ่า
โอเค สนใจครับกดตะกร้าเลย นี่ ถ้าถ้าสนใจนะครับโคมไฟ ทั้งโคมไฟทั้งเสานะครับเสาแขวนโคมไฟนะครับปักตะกร้าได้เลยนี่อยู่มุมขวามือนี่แหละนะครับกดป้ายกดแล้วก็นะครับนี่โคมไฟสวยงาม
โชว์เปิดหน่อย